อ่าครับ ถ้าลงรถแล้วก็ มาอุดหนุนน้าๆเขานะครับ กับรถ ซาเล้งหรือสามล้อพ่วง บริการเข้า ในวัด นั่งแบบชิลๆสบายๆ ตอนนี้ผมก็มาเดิน
ก็ สามารถเลือกได้นะฮะที่กองอำนวยการได้เลย
ชิลๆในวัดนะครับ
วันนี้ก็จะมีทำบุญซื้อที่ดินตั้งสะพานเป็นทางเข้าใหม่นะครับของวัดจุฬามณี
กับ ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี
ท่านสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับมาชมวัตถุมงคลกันก่อนนะเป็นการทำบุญนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคล มอบกับลุงไป ติดตัวติด
ไม่รู้เห็นพี่เขาถ่ายรูปก็เลย ยกมือสองนิ้ว
สัมภาษณ์สัมภาษณ์นิดหน่อย
พี่วันนี้ได้กี่รอบ
เนี่ยรอบที่สามสองสามเที่ยว
รอบที่สาม เหรอ <laughs> สู้หน่อยนะ
ครับผม
อ่ามาช่วยๆกันนะครับ กับพี่ๆน้าๆ อ่าอยู่ด้านนอกอีกเยอะครับ อย่างน้อยก็จอดรถทางด้านนอกนะครับ ลุงขับรถ พ่วงนานยัง
ครับเมื่อวันที่สองเดือนเนี้ย
เพิ่งขับ
คุณครับ แต่ในความจริงตั้งแต่เริ่มแรกให้ผมมาขับผมขับไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เป็น
แล้ววันนึงลุงได้เท่าไหร่
ก็นี่แหละ ถ้าวันธรรมดานี้ก็ เหลือกินบ้างแต่มันบ้าง
อ่า
เหลือเข้าบ้านก็สองร้อยสามร้อย
โอ้
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะหน่อย
ได้เลยเยอะหน่อยพอกินละ
จากจุดจอดรถเข้ามาในวัดนะครับ ก็ประมาณสัก สามสิบ ห้าสิบเมตรได้แต่ถ้า
ประมาณ จากที่จอด
ถ้าช่วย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 ๆกับอ่าชาวชุมชนนะครับ
ครับ
มาช่วยช่วยกัน
ครับ
ค่ะลุงเขาจะได้มีรายได้พี่ๆเขาก็จะมีรายได้
ครับ ครับ
อย่างน้อยก็คนไม่กี่บาท
ครับ
สิบบาทต่อหนึ่งท่าน
แต่นี่ว่า ถ้าเผื่อปล่อยรถเข้าวัดเนี่ยมันจะแน่นหมด
อือฮึ
ไปก็ไม่ได้
อ๋อเขาก็เลย
ติดนัวเนียหมด
ให้มีพวกจุดชุมชนนี้เข้ามา
ครับ
เพื่อจะสร้างรายได้นะครับ
เพราะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยกว่าจะถึงวัดเนี่ย ลำบาก
อือฮึ
เพราะแต่ละคันตัดสินใจจอดเนี่ยเราหาที่จอดรถมันแน่นหมด
ใช่ใช่
เข้าไม่ได้ จอดรอนะบางคนตัดสินใจซ้ายดีขวาดีจอดรอตรงนั้นละ ทำให้คนนั่งรถ
ถ้าเอาเอาให้ดีครับ พี่ๆนะนะก็จอดรถจุดจอดดีกว่า
ครับ
ถ้า อยากจะเข้ามาก็อุดหนุน
ครับ
หรือว่าเรียกรถเข้ามา
ครับ ครับ
เพื่อจะช่วยชุมชนนะครับ
ครับ
เงินก็จะได้หมุนเวียน
ครับ
ช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่นี้ว่า ถ้าถามว่า เจตนาวัดเขาแก้ไม่ใช่
อืม
ถ้าเข้ามาแล้วมันแน่นหมด
อือฮึ
แน่นไปหมดแล้ว
อันนี้ผมมาวันธรรมดานะ
ครับ
ยัง สามสิบห้าสิบ แต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุด เยอะกว่านี้
ครับครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์
คุณลุงเขาบอกว่าเยอะกว่านี้
ครับ
แทบจะไม่ได้พัก
ครับ
อ่าซื้อน้ำ ให้พี่เขาก็ได้
ครับ
รอยยิ้มนิดนึงก็ได้
ครับ ครับ
ท้ายของ คนจนนะเนอะ